สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพนะครับ ผมวิศวิศิลาอ่อนนะครับจากช่องศิลาอ่อนนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า นอนเปื่อยๆมาทั้งวันเลยฮะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฤกษ์ดีนะครับ หลายๆคนคงได้ไปถ่ายงานแต่งมาแล้วแหละนะครับ ผมพอดีลูกค้ายกเลิกการจัดงานไปนะฮะ ก็เลยว่างเลยวันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ กว่านาทีแล้วแหละนะครับ ก็เปิดเลื่อน Facebook ขึ้นไปดูนะครับ เจอ เจอรูปท่านผู้นำบ้านเรา <laughs> นะแบบ ยืนโพสแล้วก็แอคท่ามาอย่างดีเลยนะครับ อยู่ถ่ายอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะดูก่อนนิดนึง ถ่ายอยู่ที่ กระบี่นะครับ ข้อภาพนี้ผมนำมาจากอสมทนะฮะ จังหวัดกระบี่นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ เขาเอามาโพสต์ในเพจของเขานะครับ ผมก็เลยลองดู เฮ้ย เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาภาพมาแต่งหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะแต่งก็ขอพูดถึง บรรยากาศในภาพก่อนนิดหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องจัดการอะไรเกี่ยวกับรูปภาพใบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ารูปภาพใบนี้คือภาพแรกที่ขึ้นหน้าปกนะฮะ อ่ะ โอเค งั้นเราไปกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ โอเค ผมก๊อปรูปมาแล้วนะครับ เอ่อ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำกับภาพนะฮะ นั่นก็คือ เราต้องทำการลบสิ่งรบกวนออกนะครับ อันนี้เป็นป้ายนะฮะ ป้ายนี้เอาออกแค่ป้ายก็พอนะครับ อ่า ตัวบุคคล คน ถ้าเป็นไม่ได้โขดหินพวกนี้ต้องเอาออกนะครับ เรือ ต้องเอาออกนะครับ สิ่งรบกวนสายตาเราต้องเก็บออกให้หมดนะครับ อ่ะ โอเค เราเริ่มกันเลยครับ ไป มาสร้าง layer เปล่านะครับ กด คอนโทรล J นะครับ หลังจากนั้นเราจะเลือก clone stamp นะครับ ขยายภาพเข้าไปนะครับ ภาพจะแตกนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาภาพต้นฉบับมานะครับ มันเป็น มันเป็นภาพที่โพสใน Facebook อะที่มันย่อมาแล้วนะครับ อะไรวะอ๋อว่าอยู่ เดี๋ยวนะครับ ขอย้อนกลับก่อน ผมลดพวก opacity ไว้นะครับ โอเค เราจะทำการ clone stamp มา เลือกพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ โอเค เราจะลบคนออก เราต้องก๊อปเอาพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เพื่อแบบเป็นสี เพื่อให้ เพื่อให้สีมันไม่เหลื่อมกันมากนะครับ ค่อยๆทำนะครับ งานรีทัชต้องใจเย็นนะครับ แต่ที่จริงนี่ก็แปลกนะ เวลาถ่ายภาพอย่างนี้ ถ้าแบบเป็นระดับผู้นำขนาดนี้ยังปล่อยให้มีคนมายืนอยู่ด้านหลัง ตามที่จริงต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับ ถ้าเป็นงานนะ ถ้าผมไปถ่ายก็คือผมต้องเคลียร์คนออกให้หมดนะครับ และอีกอย่างนี้เป็นผู้นำด้วย อันนี้เราเรามองในในมุมของงานนะครับ เพราะว่าเราถ่ายมาแล้วภาพมันใช้งานไม่ได้ครับ เห็นไหมเราต้องมานั่งลบออก ตอนแรกผมว่าจะลบออกแค่คน แต่ตอนนี้ผมว่ามันจะได้ลบออกทั้งก้อนหินนั่นแหละนะครับ สิ่งรบกวนสายตานะครับ บางคนเขาซีเรียสนี่คือลบทิ้งกันเยอะเลยนะครับ พวกต้นไม้อะไรที่แบบมันมากวน มากวนตัวตัวแบบเรานะครับ นี่คนที่มายืนนี่ก็ใส่เสื้อสีเด่นเลย ตอนแรกๆผมเห็นภาพผมนึกว่าเอ้า นึกว่าเป็นแบบเป็นเป็นภาพสามมิติ เห็นข้างหลังมันดูแบบ เออ มันใช่เหรอวะ <laughs> โอเค ค่อยๆนะครับ เอาหินไว้ ตามที่จริงหินต้องเอาออกนะครับ ถ้าเอาหินออกนี่วิดีโอผมนี่ไม่ไม่ยาวเป็นแบบชั่วโมงเลยอ่ะ นี่เราจะทำเล็กๆน้อยๆนะครับ ลบสิ่งรบกวนทางสายตา เนี่ย คนที่อยู่ด้านล่างอ่ะใส่เสื้อสีฟ้ามันเด่นเกินนะครับ นี่เห็นไหมพอเราลบพอเราลบคนออกใช่ไหมอ่าตัวหินมันก็ มันก็ยังขวางหูขวางตาเราอยู่ อ่าอีกหนึ่งคน นี่เลยกำลังเซลฟี่อยู่เลย ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ เหมือน ท่านผู้นำเราจะ เห็นในข่าวบอกว่า ถ่ายรูปโปรโมท การท่องเที่ยวนะครับ แต่ผมว่ามัน ตอนถ่ายเขาไม่ดูอ่ะมันมีคน มันมีคนอยู่เนี่ย คนกำลังพายเรืออยู่เลยกำลังเซลฟี่อยู่เลยเนี่ย ถ้าเป็นงานลูกค้าส่งงานลูกค้าแบบนี้ถ่ายมาแบบนี้โดนด่าตายหานะฮะ อันนี้มัน อย่างเงี้ยสถานที่สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า มันไม่สมควรมีนะ ไอตัวหนังสือแบบเนี้ยไอพวกเรืออย่างเงี้ย ห้ามเอามาจอดตรง ตรงตรงที่เขาถ่ายรูปเลยมันไม่ได้ทำให้สวยขึ้นนะครับ นี่ต้องบอกเลย หลายที่เป็นนะครับหลายที่ท่องเที่ยวเป็น ถ้าจังหวัดหรือว่าอบต.จัดเนี่ยมักจะเอาภาพเอา อันนี้เอาพวกป้ายอะไรพวกเนี้ยไปติดนะครับ ไปติดซะเด่นเลย เด่นกว่าวิวอะครับ อ่าโอเคอู้ถ้าจะลบอันนี้ออกนี่ วุ่นวายเลยนะเนี่ย แต่ผม แต่ผม ขวางหูขวางตากับ ไอเรือสะพายนี้ชิบหายเลย อ้าวมีคนอันนี้คนนี่ว่า อันนี้คน มันมีวิธีการรีทัชไอตัวข้างล่างนี้ออกให้หมดอยู่นะครับ ผมจะทำยังไงดีวะหรือว่าปล่อยไว้แค่นี้ โอเค อ่ะรีทัชเอาคนออกให้หน่อย นะครับอ่ะขอ Control J ครับผมเพื่อสร้าง layer เปล่าขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ ลบออกนะครับ อันนี้ผมขอวิจารณ์ภาพหน่อยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ้าถ่ายงานมาอย่างนี้แล้วส่งงานมาให้เรา ทำภาพต่อเนี่ยก็คืออันนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วอีกอย่างรูปใบนี้ขึ้นรูปใบแรกด้วยนะครับ ขึ้นรูปแรกของอัลบั้มหน้าปกอัลบั้มนะ แต่การจัดท่าโพสนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าผ่าน นะครับ มีการพอยเท้า มีการ ยืนให้เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แต่ ตอนถ่ายภาพนี้มีข้อผิดพลาดอยู่นิดนึงนะครับ โอเค ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว คือหลักการการถ่ายภาพเรานะครับ เส้นขอบฟ้านะครับสำคัญที่สุดนะครับ อย่าให้ อย่าให้มันตัดคอลูกค้านะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมฮะ เส้นตรงนี้มันตัดคอ นะครับ โอเค การจัดวาง โอเค พี่เขาจัดวางไว้ตรงกลาง เข้าเลยครับ กดหลักสามส่วนนะครับ นะครับ ฟ้าหนึ่งส่วน น้ำสองส่วน ถูกครับ แต่ เส้นขอบตรงนี้มันมันตัดคอ ตัดคอ ตัดคอไอตัวแบบนะครับ ถือว่าไม่ไม่ผ่านนะฮะ ถ้าในมุมมองของผมนะ ผมว่าผมว่าภาพใบนี้มันไม่ผ่าน น่าจะแบบกดลงมานิดนึง ไม่งั้นก็เสยขึ้นไปอีกนิดนึงให้แบบให้มันเลยตรงหน้าอกไปอะครับ ให้เส้นขอบฟ้าเลยตรงหน้าอกไปนะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนนะฮะ บางคนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเส้นตัดคอ แต่ผมซีเรียสนะครับ อ่ะโอเค ท้องฟ้าถ่ายมาดีนะครับ แต่พี่เขาน่าจะถ่ายมาเป็น JPEG นะครับ แต่ถ้าถ่ายมาเป็นไฟล์เราสามารถดึงคืนได้นะฮะ และฉะนั้น อย่ากันนั้นเลย ไหนๆก็เป็นภาพท่านผู้นำละ ท่านไปทั้งที ฟ้ามันเน่าได้ไง เราต้องจัดการซ้อนฟ้าครับผม งานปลอมเราต้องมาฮะ งานปลอมเราต้องมา โอเค ไป ไปที่ไฟล์ภาพซ้อนฟ้าครับผม ซ้อนฟ้า ซ้อนฟ้า เอ้า ฟ้าระเบิดสวยๆอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ สักครู่ โอเค ฟ้าระเบิดสวยๆ ท่านผู้นำเราถ่ายตอนกลางวันนะครับ เราก็ลองหาภาพตอนกลางวัน อ่ะ โอเค ผมเอาภาพแบบนี้ละกัน ไม่ใช่บางคนที่แบบว่า เออ ภาพตอนถ่ายตอนกลางวัน ตะบี้ตะบันซ้อนฟ้ากลางคืนอย่างเดียวนี่มันก็ไม่ ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ กด layer mask นะครับ กด gradient นะครับ ลากเลย เอา สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอ กลับมาใหม่นะ เพราะว่าผมลาก ไอ้ ผมลากผิดไปนะครับ นาน อืม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ลากใหม่เลย โอเค ฟึบ วาง แล้วอีกสักครู่หนึ่ง ฟึบ อ่า โอเค หลังจากนั้นเราใช้บลัดนะครับ กดตัว B นะครับ ฟึบ เพิ่มลดขนาดบัตรกดลอลิงกับบอใบไม้นะครับ ผมลด opacity ลงนะครับ โอเค ผมจะค่อยๆบัตรนะครับ บัตรตัวหน้าท่านผู้นำเราด้วยนะครับ สีฟ้า เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ต้องมานั่งแต่งรูปนายกวะ <laughs> แต่ไฟล์ภาพมันเล็กนะฮะ อย่างว่าแหละครับ เราไม่ได้ไฟล์ภาพต้นฉบับมานะครับ โอเค ฟ้ากลับคืนมาแล้ว โอเค ผมกด Ctrl Function E นะครับ เป็นการรวม layer ภาพนะฮะ หลังจากนั้นกด Ctrl J ครับผม สร้าง layer เปล่าขึ้นมาหนึ่ง layer ไปที่ไฟล์ครับผม Camera Raw File ครับ อ่า โอเค ทับสีฟ้าให้มืดลงนิดนึง แฟบ อ่า โอเค กด Exposure ลงครับผม เลื่อนสีตรงนี้ลงมานิดนึง อ่า เพิ่มเป็นการ อ่า ทำสีฟ้าให้เข้มขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อีกนิดนึงนะครับ ดูนิดนึง โอเค เริ่มได้ละ กด Ctrl Function E นะครับ รวม layer นะฮะ ผมจะใช้ Nik นิดนึงนะครับ ไปที่ Nik นะครับ คือตัวหน้าของ แบบเราจะไม่ไปยุ่งนะครับ เพราะว่าท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ปล่อยให้รอยตีนกาขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่บ่าวสาวนะครับ ที่จะต้องมาซีเรียสเรื่องใบหน้านะฮะนิดนึง อ่า โอเค โอเค มา ทำโทนนิดนึงครับ ให้ออกหม่นๆนิดนึง โอเค โทน J ครับผม เดี๋ยวนะ สีม่วงหน่อยไหมโอเค เดี๋ยวผมลดตัวพัดไอ้พวกนี้ลงนิดนึงนะครับ มันจะเข้มไป โอเค ฟังก์ชัน E นะครับ รวม layer ผมยังขัดหูขัดตากับไอ้พวกนี้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวนะ เพราะว่าถ้าผมจะนั่งลบพวกนี้เนี่ย ไอ้ เดี๋ยวนะ พวกก้อนหินพวกนี้นะฮะ พวกบานาน่าพวกเรือยางเนี่ย ใช้เวลาอีกนานนะฮะ ผมกลัวแบบคลิปวิดีโอมันไปเป็นชั่วโมงอะครับ ถ้างานละเอียดนี้ใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมก็เลยเออลองมาทำเล่นๆดูนะครับ เอออย่างน้อยๆก็ลบเรือตรงนี้ออกได้ ลบคนที่มานั่งเซลฟี่อยู่ด้านหลังท่านผู้นำของเรานะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ อี พี นี้ก็คงลงไว้แค่นี้แหละนะครับ ก็เป็นการแต่งรูปเล่นๆนะครับ <laughs> พอดีเลื่อนโทรศัพท์ผ่านแล้วก็วันนี้เป็นวันว่างๆที่ไม่ได้ถ่ายงานด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูอะไรก็ไม่รู้แหละวันนี้ไม่รู้ว่าได้ความรู้อะไรไหม <laughs> ก็น่าจะได้แล้วนะว่าเออหลักการการถ่ายภาพนิดนึงนะครับ อาจจะมีแซมๆไปนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วล่ะ สวัสดีครับ